หนทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้
วันที่11เข้าฤดูฝน ทางพระปฏิทินของพระเมื่อวานยังเป็นฤดูร้อน ขึ้น15 ค่ำเดือน 8เป็นฤดูร้อนที่สิ้นสุดฤดูร้อน ก้าวเข้าวันนี้เป็นเข้าสู่เขตฤดูฝน ทางปฏิทินของปฏิทินทางศาสนาปฏิทินทางพระ4 เดือน4 เดือน4 เดือน ฤดูละ4 เดือน ฤดูร้อนผ่านไป4 เดือนเข้าเขตฤดูฝน เดือน 8แรม 1 ค่ำ แรม 1 ค่ำเดือน 8เข้าเขตฤดูฝน ไปสิ้นสุดแล้วโน่น12 ค่ำ15 ค่ำเดือน 12ก็เข้าสู่เขตของฤดูหนาว ก็ไล่กันไปเรื่อยๆฤดู ฝนฤดู หนาวฤดูร้อนหมุนเวียนกันไป นี่ฤดูกาล เปลี่ยนกันไปเรื่อย ไม่เคยหยุด ถ้าหลับตาดูโลกของเราเนี่ยเหมือน ถ้าใครเคยจินตนาการดู ก็จะเห็น แหวก บ่ายอยู่ใน ห้วงอวกาศ เป็น วัตถุชิ้นหนึ่ง ที่ไม่มีชีวิตจิตใจล่องลอยอยู่ในอวกาศ ซึ่ง ถ้าขนาดนั้นเป็นสากลแล้วก็ไม่รู้จะบัตอะไรเป็นอะไร เรียกว่าจักรวาล กาแล็กซี่หรืออะไรจะเรียกไปตึงสมมุติขึ้น พวกเราเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง มาอาศัยอยู่ตาม ก้อนหินที่มันล่องลอยอยู่นั้น ถือว่าไม่มีอะไรเลย ดูแล้วไม่มีสาระไม่มีอะไรนะ ช่างเลื่อนลอยล่องลอยอยู่อย่างนั้นน่ะไม่รู้จะไป โลภโมโทสันเอาอะไรเป็นของใครก็ มี ดูดีๆแล้วจะมายึดครองเพื่อใคร หาเอาเพื่อใคร กอบโกยคว้านเข้ามา ว่าจะของได้แล้วมันได้กี่น้ำ โลกคืออะไร โลกคือหมู่สัตว์อันชราต้อนไปอยู่นั่นเอง พระท่านบอกชัดเจนมาก โลกคือหมู่สัตว์อันชราต้อนไปอยู่ อาทุโวเป็นผู้ไม่ยั่งยืน ท่านก็บอกไปเรื่อย โลกไม่มีสิ่งเป็นของของตน จำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงนั้น ไม่มีสิ่งของของตนจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงทั้งหลายที่ว่ามาหามาได้ไปจำต้องละทิ้ง เพราะความชราคำพร่าของสัตว์โลกแล้วไม่สามารถที่จะเหนี่ยวรั้งส่วนสิ่งเหล่านั้นไว้เป็นสมบัติ ครอบครองเฉพาะเจ้าของ แม้แต่ตัวโลกเองก็เถอะมันก็ หมุนเวียนไปตาม ส่วนต่างๆของห้วงอวกาศ มันไม่มีธาตุรู้มันไม่รู้ว่ามันเป็นเพื่ออะไรเป็นอะไรมันไม่รู้เท่านั้นธาตุรู้อยู่ที่จิตที่ใจของสัตว์โลก อย่างเช่นเรารู้อยู่เวลานี้แหละเราหลับตาลงก็ยังเหลือความรู้ ความรู้แล้วแต่เราจะหมาย เราให้ความสำคัญว่าความรู้ของเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ในสถานะอะไร ถ้าเราจะพูดถึงลูกของเราเราอยู่ในสถานะของพ่อ ถ้าเราคิดถึงพ่อก็คิดถึงพ่อถึงแม่เราก็อยู่ในสถานะของลูก แล้วแต่ให้ความสำคัญถ้าเราให้ความสำคัญตอนนั้นเราเป็นอะไรเราจะเป็นตำแหน่งอะไรมันอยู่ที่ความสำคัญให้ความสำคัญของเรา ส่วนเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะมาดลบันดาลว่าอะไรเป็นอะไรเราเท่านั้นเป็นผู้ชี้นำชี้ผิดชี้ถูกให้ความเป็นเรา เราให้ความสำคัญว่าเราอยู่ตำแหน่งของ นี้เราก็จะเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่ ดังนั้นสาระที่ว่ามันไม่มีความสำคัญจริง มันกวาดต้อนไล่ต้อนเราไปอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราถ้าไป ออกฤทธิ์ออกลวดลายว่าเป็นรัก เป็นชัง รักก็ไขว่คว้า หามา ปรนเปรอเจ้าของชังก็โกรธเกลียดชิงชังก็ผลักไสผลักไสและส่งมันไม่ได้เป็นไปตามความอยากให้เป็นอย่างนั้นของเราเพราะเราไม่ใช่สูตรสำเร็จพอที่จะมีฤทธิ์ ดลบันดาลในส่วนต่างๆของโลกให้เป็นดั่งใจ ถ้าดลบันดาลให้เป็นดั่งใจแล้วโลกนี้จะเป็นโลกของความศิวิไลไม่ได้เป็นโลกของความบกพร่องขาดตกบกพร่องอย่างนี้ อันนี้ไม่ได้ดั่งใจ ไปธุระ ฝนฟ้าตกก็ไม่ถูกใจแล้วหงุดหงิดรำคาญ ทำไมต้องมาตกคนจะไปธุระอันนี้ มันไม่ได้ถามเราหรอกธรรมชาตินะ เพราะเราไม่ใช่เป็นใหญ่ เราคือหมู่สัตว์อันฉลาดต้อนไปอยู่ ไม่เป็นใหญ่ที่ตรงไหนความฉลาดต้อนเราไปสู่แรงแกงเขาต้อนเราไปเผาไปฝัง ที่สุด ปลายแดนของเขตขอบเขตนั้นก็ ไม่เลยจากนั้นไปไม่เผาก็ฝังเลย เขาไม่ฝังเขาขี้เกียจขุดก็เผา สิ้นซากไปเลยจะเอาไหมล่ะกระดูก จะเอากระดูกไหมถ้าไม่เอาเขาจะเผาให้หมดหมดกระทั่งกระดูกคนทุกวันนี้วิทยาการมันเจริญรุดหน้าก้าวหน้า บ้านเรายัง วุ่นวายทั้งฝรั่งเขาทั้งเมืองนอกของเขาจะเอาเท่าไหร่ ตั้งค่าไว้เท่าไหร่จะเอาไหมล่ะถ้าเอาเขาจะ ให้สักขวด บดมาเสร็จเรียบร้อย ส่วนที่มันแข็งที่สุดคือกระดูกเขาก็บดมาเป็นผงให้เสร็จถูให้ นำกลับมาบ้านมาเพื่อทำบุญอุทิศเห็นไหม นั่นคติของคนบ้านเราไปเสียชีวิตอยู่เมืองนอกเมืองนาที่มี สภาพฐานะหน่อยก็ส่งศพกลับมาได้แต่ความสภาพที่ว่าไม่นี่ก็ จัดการเหลือ ขวดโหลใส่อัฐิเหลือขวดเล็กๆก็ใส่ผงอัฐิมาให้ ขนาดนั้นล่ะ เหลือแต่ความเยื่อใยอะไรอาวรณ์ ผูกพันเยื่อใยอะไรอาวรณ์นั้นเป็นเรื่องของจิตเป็นเรื่องของความหลงแต่ความรู้แล้วมัน ไม่ได้มาหลงกับเรา ความรู้คือความรู้ทรงตัวอยู่ตามความรู้ ความหลงนั้นงมงายไปจัดการให้เป็นไปตามใจพอไม่ถูกใจก็เลยกลายเป็นหงุดหงิดรำคาญหาว่าโลกนี้ต่อต้านหาว่าโลกนี้กระทำทุกข์กระทำจากโลกทุกข์กระทำจากสังคม ทำไมต้องเป็นเราเราไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เอ้าความจริงก็เป็นอยู่ขนาดนั้นยังไม่รู้รับรู้รับทราบนั่นคือความจริง ความจริงถึงจะจริงแบบสมมติมันก็จริงตามคติตอนนั้น ความจริงของเรามีหลายชั้นหลายลึก จริงแบบสมมติคือโลกนี้เป็นโลกละครโลกใหญ่เป็นโลกของความสมมติ ทำคำจำกัดความของคำว่าโลกน่าคิดนะ เขาให้ความจำกัดความว่าโลกคือหมู่สัตว์หมู่สัตว์อันชราตั้นไปอยู่อติโตเป็นผู้ยังไม่ยั่งยืนเป็นผู้ไม่ยั่งยืน อสโกโลโกโลกไม่มีผู้ต่อต้านใครจะมาต่อต้านมันได้ มายับยั้งไม่ให้แก่สักชั่ววินาทีก็ยังไม่ได้เลย ยังมาต่อต้านไม่ให้มันแก่สักวินาทีได้ไหมนะไม่มีทาง มันแก่ทุกขณะจิต ตั้งแต่แปรเปลี่ยนมาเรื่อยๆมันก็ไม่รู้ว่ามันแก่ เราอยากย้อนกลับไปดู เราเมื่อ50-60 ปีที่แล้ว ประเภทคล่องตัวไปที่ไหนก็ง่ายคล่องตัวไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้อดโอยครวญครางอย่างทุกวันนี้เพราะคนนี้เราเป็นคนแก่ ชราต้นเรามาเข้ามุมเดี๋ยวมันก็จนตรอกไปไม่มีทางไปก็วาระภัยจะมาย่ำยีทำหน้าที่ของมันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนี้เรายังมีลมหายใจเข้าอยู่ แต่ไม่สามารถที่ไปต้านความเป็นจริงของเขาได้มันไม่ได้มาต้าน โอนอ่อนผ่อนตามเข้าไปรับรู้รับทราบนะมันไม่เช่นนั้นมันจะทุกข์สองชั้นสามชั้น ทุกข์เพราะทุกข์เกิดพอแรงแล้วยังมาทุกข์เพราะ ไม่ชอบทุกข์อีก ไม่ชอบทุกข์เกลียดทุกข์แท้ๆที่จริงแล้วความทุกข์เป็นสมบัติติดมากับความเกิดเกิดมาเท่าไรแก่เท่านั้นตายเท่านั้นส่วนเรานั้นเป็นองค์ประกอบของความเกิดเรายังไม่รู้ตัว ถ้าเราไม่รู้ตัวเราก็จะเป็นทุกข์ไปตามในเมื่อสิ่งเหล่านั้นวิปริตแปรปรวนไปตามความเป็นจริงตามสภาพของเขาทุลนาหน้าที่ของเขาก็เป็นไปตามความเป็นจริงตามสภาพอย่างนั้นเราไม่ชอบเราก็มาขัดขืนต้านทาน ผลสุดท้ายก็เลยทุกข์ชั้นที่สองทุกข์ชั้นที่สองทุกข์ชั้นที่สามทุกข์เพราะอะไรเพราะอะไรอาวรณ์ห่วงหาอะไรอาวรณ์รักใคร่ชอบพอผูกพันกับเรื่องนี้จะไม่ให้เรื่องนี้แปรเปลี่ยน ผลสุดท้ายกระบวนการนี้มันก็แปรเปลี่ยนไปตาม สภาพของเขา เพราะโลกนี้มันแปรเปลี่ยนวิปริณามธรรมัง ทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมนั่นย่อมแปรเปลี่ยนไปตามสภาพของเขาไม่ได้หยุดยั้งอยู่พอที่จะให้เรา ว่าเราเป็นนั้นเราเป็นนี้ความจริงแล้วความว่าเราของเราตัวกูของกูมันไม่มีอยู่ในนั้นตั้งแต่ต้น นั่นถึงว่าไม่เมื่อไม่ใช่ของเราไม่เชื่อไม่ใช่เรามันเลยสิ่งที่ว่าเป็นของเราสิ่งที่วาดมโนภาพวาดฝันว่าเป็นอย่างนั้นว่าเป็นอย่างนี้ ทำลายความวาดฝันของเจ้าของตั้งแต่ความจริงความจริงมันทำลายเราตั้งแต่ต้นเพราะอะไรล่ะเพราะมันไม่เคยสนใจที่จะโอนอ่อนผ่อนตามความคิดของเราความคิดปรุงว่าอยากจะเป็นอย่างนั้นอยากจะเป็นอย่างนี้สร้างละคร หลอกเจ้าของ ฝันลมๆแล้งๆฝันกลางวันฝันทั้งที่ไม่ได้หลับนั่นแหละ นั่นฝันดิบ คิดว่าเป็นไหนเป็นอย่างนี้ผลสุดท้ายไม่ได้เป็นไปตามความใฝ่ฝันของเจ้าของอันตรธานหายสาบสูญไปผลสุดท้ายคือความทุกข์ ทุกข์โศกโรคภัยตกระกำลำบากที่จิตที่ใจจิตใจนั้น พิรำพิไรลำพันต่ออารมณ์อาการที่ว่ามันชอบพอผลสุดท้ายเรื่องเหล่านั้นก็เป็นแค่มโนภาพ มโนภาพมโนวิญญาณ เป็นเรื่องของความใฝ่ฝันเมื่อพอไปตามสิ่งเหล่านั้นส่วนเหล่านั้นไม่เคยเป็นจริงเป็นจังไม่เคยหยุด เพื่อที่จะรองรับผลของความจริงน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้เป็นผล จริงเท็จแค่ไหนก็ไม่ใช่ของจริงของจริงคือ สภาพที่ว่าความชราคำคราต้อนไปสู่แหล่งแก่มันคือโลกของความเป็นจริง คำจำกัดความของโลกตรงไปตรงมา อุโนโลโกโลกมันพร่องอยู่เป็นนิดนะ โลกส่วนไหนมันเต็มบ้างมันบกพร่องอยู่ตลอดเวลาเอานั้นมาเสริมอันนี้มาเติมนี้มาแต่งผลสุดท้ายมันก็เรียกร้องโหยหา ดูมันพอดูมันอิ่มที่สุดมันก็บกพร่องเพราะมันขึ้นขึ้นลงลงตามสภาพของความเป็นจริงของคนเป็น คนตายมันยังไม่หยุดแปรเปลี่ยน มันไม่ยุติมันหยุดแปรเปลี่ยนเพราะฉะนั้นธาตุของโลกนี้คือว่าเอามาพิสูจน์ อะไรคาร์บอน14นักวิทยาศาสตร์นักฟิสิกส์นักวิทยาศาสตร์เขาคำนวณหาแร่ธาตุคำนวณหาอายุของ หินก้อนนี้เขาคำนวณด้วยอะไร ด้วยความสิ้นความเสื่อมของมันนั่นแหละ ธาตุทุกอย่างแร่ทุกอย่างมี ค่าของมันอยู่นั่นแหละเรียกว่าความเสื่อม ความเสื่อมเอาความธาตุนี้มาพิจารณาเอามาพิสูจน์หาความเสื่อมอายุมันมาขนาดนี้มันเหลือเท่าไหร่นั่น เรียกว่าพิสูจน์คาร์บอน14มันแผ่ ตลอดเวลา แผ่ออกมากระจายมาแผ่รังสีหรือว่ารังสีพวกเราตาถั่วๆของพวกเราเห็นอะไร แต่ตาของนักค้นคว้าวิทยาศาสตร์ เขามีศาสตร์เป็นความรู้องค์ความรู้ของเขาเขามาพิสูจน์เอามาทดสอบมาทดลองดูมันเหลือเท่าไหร่ มันหมดไปเท่าไหร่มันเหลือเท่าไหร่คลาดเคลื่อนประมาณ500,000 ปีเขายังว่าเชื่อถือได้ เพราะอะไรเพราะจักรวาลนี้ อะไรต่อมีอะไรที่เป็น อยู่ในภายใต้โลกของความเบื้องว่างความขวางเขาให้ค่าของมันเป็นล้านล้าน ไม่รู้กี่ ละเอียดเท่าไหร่ขนาดคลาดเคลื่อนไปเป็น 4-5 แสนเขายังถือว่า ใกล้เคียงหรือว่าตรงนั่นนะ เราจะเอาอะไรเป็นแก่นเราเอาอะไรเป็นสมมติเราอะไรเป็นความน่าจะเป็น ของเราผิดแทนหน่วยสองหน่วยก็ถือว่าผิดอันนี้ของเขาว่าเป็นแสนแสนหน่วยก็ถือว่าใกล้เคียง เพราะโลกนี้มันเป็นโลกของความเป็นสากลกว้างใหญ่ไพศาลเราจะไปควานว่าเป็นเราเป็นของเราเราจะไปเหมาตรงไหน ที่ใดเราจะไปเหมาเอาเขาลูกนี้เอาเขาลูกนั้นมีกี่เขากี่ เท่าไรเท่าไรมันเป็นแค่เศษเสี้ยว มันเป็นแค่เศษเสี้ยวของความสัมพันธ์คิดว่าเป็นนั้นเป็นนี้ผลสุดท้ายมันเหลวไหลทั้งนั้น นั่นท่านเรียกว่ากลับมาสู่โลกของความเป็นจริงโลกของความเป็นจริงคืออะไรคือยอมรับ ความเป็นจริงทุกวันนี้เป็นอย่างไร โอดโอยครวญครางอยู่เวลานี้ก็คืออะไรคือความชราข้ามกล้าบีบครั้นจากนั้นก็ความ จริงของโลกก็คือความทุกข์ ธาตุแท้ของมันก็คือความทุกข์ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปทุกข์มันก็เกิดขึ้นมาอีกสลับสับเปลี่ยนกันอย่างนี้ หมุนเวียนกันเป็นเก้าอี้ดนตรีมันไม่มีอะไรเป็นเจ้าของคนนั้นมานั่งคนนี้มานั่งผลสุดท้ายก็แปรเปลี่ยนไป กลับไปสู่ธาตุแท้ธาตุเดิมของเขาดินน้ำลมไฟมากระจายมาเป็นธาตุอยู่ทุกวันนี้จากนั้นก็กลับไปสู่ธาตุแท้ดินน้ำลมไฟอีกกลับไปกลับมากลับไปกลับมาผลสุดท้ายก็เวิ้งว้างกว้างขวางขนาดนั้นมันก็ไม่มีที่ อิสระที่เป็นไทยพอที่จะปลงวางสักที่หนึ่งไม่มีมีแต่ส่วนที่เขาจับจองกันหมด เป็นส่วนเขาจับจองกันหมดว่าเป็นนั้นเป็นนั้นเป็น ธรรมชาติที่ไม่มีอิสระเป็นเจ้าของไปสมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามัก อยากได้ใครได้อยู่ปรารถนาจะเอาอันนั้นเอานี้เหลวไหลทั้งนั้นทำให้เจ้าของทุกข์เปล่าทุกข์เลยทุกข์มันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นจริง เราเป็นหมายว่าทุกข์เป็นของเราเราก็เลยทุกข์ไปตามทุกข์แท้ที่จริงแล้วโลกนี้เป็นโลกของความทุกข์ เราไปกว้านทุกข์เข้ามายึดครองเราก็ได้สมบัติคือทุกข์มาเป็นสมบัตินั้นมันวิบัติตั้งแต่ต้นตั้งแต่ความสำคัญผิดคิดว่าเราได้มันได้อะไรเราเสียอะไรมันไม่มีได้ไม่มีเสียมีแต่เรื่องมายาภาพมดาลวงตากับชั่วครั้งชั่วคราว นั่นลักษณะของความเห็นเราเห็นอะไรเห็นลำแสงลำแสงมันหักเหไปมามีอะไรรู้รับรองนักวิทยาศาสตร์รับรองว่าลำแสงมันหักเหแสงนั้นแสงนี้เป็นลักษณะที่เราปรากฏชัดกับเราก็คือแสงมันเข้ามาในคันลองจากสุทวาร มันเข้ามาแล้วก็ตกแต่งมันเป็นตามเรื่องของมัน แล้วเราก็ไปรับรู้รับทราบเป็นนั้นเป็นนั้น ลักษณะเลยกลายเป็นโรงละครละครโรงใหญ่ก็คือชีวิตของสัตว์ของคนในชีวิตคนคนหนึ่งสังคมครั้งหนึ่งมีเท่าไหร่มีใครกว่าที่จะวินาชีพหายไปทั้งสองฝั่ง เพราะไม่มีใครเป็นอะไร มีแต่ ความชิบหาย นั่นแหละเดินไปสู่ตะแลงแกงเดินไปสู่ธรรมชาติขนาดนั้นก็ยังไม่ทราบเพราะอะไรเพราะมันลึกลับซับซ้อนยิ่งกว่าความรู้ที่เราจะไปเห็น ในเมื่อเราไม่รู้ก็ ตั้งสมมติฐานว่าเจ้าของไม่รู้บ้างยอมรับว่าเจ้าของไม่รู้อันนี้มันอวดรู้อวดเด่นอวดฉลาดไม่รู้เรายังอวดฉลาดว่าเจ้าของรู้อันนั้นมันโง่สองชั้นสามชั้น คนเขาโง่เขายังไม่รู้ก็ยังไม่ เหิมเกริมยังยอมรับว่าเจ้าของไม่รู้แต่นี่ขนาดโง่เขาบอกปัญญาขนาดนั้น ก็ยังไม่รับยังไม่รู้ไม่เห็นไม่ธรรมชาตินี้ไม่ใช่ ไม่รู้มาเห็น ลักษณะคือความจริงความจริงปรากฏชัดขนาดนั้นความจำปลอมมันยังหมกมุ่นวุ่นวายกับความหลบซ่อน มันคิดว่าเราปลีกหลบซ่อนได้แค่อะไรได้ที่แท้มันนำอะไรมันไม่ได้เพราะมีแต่ความเปราะบางมีแต่ความเป็นไปตามคติที่มันอยากให้เป็นเพราะมันอยากให้เป็นตามนั้นแต่ความจริงมันเป็นอยากเป็น เพราะความจริงมันขัดแย้งขัดแย้งมโนสำนึกมโนธรรมที่เรามีอันนั้นไม่ใช่มีมโนธรรมไม่มีมโนสำนึกทำให้เป็นไปตามอำนาจความอยากทนทะเยอทะยาน พอได้ดังใจแล้วมันก็กลายเป็นทุกสองชั้นสามชั้นเพราะทะเยอทะยานอยากได้ใครดีมันได้จริงๆไหมล่ะมันไม่ได้เพราะอะไรเพราะ ความเป็นจริงของโลกคือฉลาดต้นไปสู่ตะแลงแกง เอารับรองกันอย่างนี้เอายันกันอย่างเงี้ยเอา ใครอยู่มา รับมรดกของโลกมีใครบ้างโคตรเหง้าของเรามีกี่คนเห็นแต่ไปเหลือแต่ขี้เถ้า เหลือแต่ขี้เถ้าพอที่เป็นประจักษ์พยานในทางบุคคลว่าเคยมีคนเคยมีคนนั้นเคยมีคนนั้นก็ได้แค่เคยมีผลสุดท้ายล่วงผ่านไปเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนปีอันนี้ก็อันตรธานหายสาบสูญไปหมด เขาก็แปรเปลี่ยนเป็นธาตุใหม่คนใหม่ก็มาถือครองยึดครองก็กลายเป็นสัตว์โลกขึ้นมาใหม่เขาก็เลยคอยกลับมองดูพวก กำลัง ทำยุดกันอยู่เวลานี้พวกนี้ไม่เข้าใจพวกนี้ไม่เคยรู้นักปฏิบัติธรรมทั้งว่าปฏิบัติเรื่องความ รู้เอาความรู้มายัดเยียดความจริงมันจะได้รู้ความเป็นจริงบ้างอันนี้มันไม่เคยสำคัญผิดคิดว่าความจริงเป็นอย่างนั้นมันถึงกับทำหน้าที่ของ ผลจนทยานไปตามวาระผลสุดท้ายก็หมดฤทธิ์พอหมดฤทธิ์ขึ้นมาก็มา ถ้าฟังข่าวสารของเรื่องความเป็นจริงแล้วได้แค่อะไร ได้แค่ สำนึกได้ก็คือรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่เคยเตือนที่จะเลิกลาผลสุดท้ายปล่อยปละละเลยเจ้าของกลายเป็นธาตุรู้เป็นธาตุของความรู้เป็นธาตุของความหลงไม่ว่า นั่นแหละมันหลงโลกของเนี่ยที่ สงสารจากสังสารวัฏมีแต่ความรุ่มหลงงมงายผลสุดท้ายก็กลายเป็นธาตุอารมณ์ นั่นแหละถ้าพูดถึงนักธรรมศาสตร์วิทยาศาสตร์ศาสตร์ของความรู้ศาสตร์ของความเป็นจริงพวกเรานั้นไม่ใช่มีอะไรก็ตามแต่ให้สำนึกว่าพวกเรามีธรรมชาติหนึ่งก็คือรู้หลับตาอยู่มันหรือความรู้เป็นชิ้นสุดท้าย ลืมตาอยู่อาการซ่านออกไปหมดเพราะมันจับจองประชาซ่านออกไปหมดไกลๆมันต้องไป ในการชี้นำเพราะอะไรเพราะปรารถนาความอยากได้ให้ดีอยากให้อยู่ดีมีสุขให้เป็นตามนั้นเป็นไปตามนี้จัดแจงจัดการให้เลยว่าคุณลักษณะของมนุษย์ แต่สัตว์เดรัจฉานเป็นขบเคี้ยวกันกัดฉีกกันไม่ได้มีอะไรเป็นสาระพอที่จะติดภพติดชาติข้ามภพข้ามชาติอย่างสัตว์มนุษย์สัตว์มนุษย์นี่เป็นสัตว์ประเสริฐประเสริฐก็ตรงที่ว่ามาที่ว่ามานี่แหละ รู้จักจัดการด้วยความสิ่งที่เจ้าของจัดการอะไรไม่ได้เพราะสิ้นชีพพระวายชนไปแล้วแต่ผู้มีชนอยู่อย่างคือพวกเราจัดการฌาปนกิจกิจที่ควรกระทำก็ทำด้วยความเรียบร้อยผาสุกราบรื่น เป็นคุณลักษณะของมนุษย์คุณลักษณะของมนุษย์มนุษย์เป็นสมบัติเป็นผู้มีคุณสมบัติอย่างนี้นี่แหละเรียกว่า คำนึงถึงบุพการี พระคุณตอบสนองพระคุณท่าน บูชาจากปูชนียนาเอตัมมังคลมุตตมัญจะ บูชาสิ่งที่ควรบูชา ลึกถึงบุคคลที่ควรระลึกถึงเพราะอะไรเพราะบุคคลนั้นบุคคลเหล่านั้นอาศัยความเมตตากรุณาหรือสงสารเราแนะนำพร่ำสอนจนทั้งกลายเป็น หลุดมาจากความชั่วช้าลามกงานมาเป็นผู้เป็นคนเวลานี้นั่นแหละได้พลาดอยู่เวลานี้เพราะอะไรเพราะเล็ดลอดมาจากกระแสของโลกมาเป็นกระแสแห่งธรรม กระแสแห่งธรรมนี้ไม่จำกัดกว้างขวางลึกซึ้งท่านออกไปเรื่อยๆมีแต่ความรู้ความรู้มีแต่ความจนแต้มคือความหลงความหลงมันจนแต้มตีตันอันตรคือความหลงแต่ความรู้กระจายออกไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดจะเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่สมบัติของเราไม่มีใครถือครองและเป็นของใครเพราะเป็นสมบัติกลาง โลกนี้เป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นถึงว่าเราคำนึงถึงเรื่องอย่างนี้เธอจะไปคิดปล่อยจะปล่อยวางอย่าไปคิดอย่าไปตามมันย่นกลับมาหาเราหาความเป็นเราเวลานี้มีแต่ลมหายใจเข้าและออก นั่นพยายามทำคุณงามความดีให้กระแสแห่งจิตมีจิตใจมีความชุ่มเย็นมีความเบิกบานสง่าผ่าเผยไม่ได้ไปวิ่งตามสมบัติอันเป็นคว้าน้ำเหลวของเรานั้นบ้าหอบฟางไม่อะไรก็เป็นอย่างนั้นล่ะ คว้าน้ำเหลวไม่มีใครได้มีใครเสียมีแต่ความตรงของขืนมีแต่ความหนัก หนักอึ้งอยู่เวลานี้มันไม่พอเหรอเพราะที่จะแบกโลกทั้งโลกได้อยู่เวลานี้เพราะอะไรเพราะความสำคัญผิดคิดว่าจะไปหาสมบัติหาได้มามันได้มาถึงได้ถึงคนนั้นหามาได้คนนี้หามาได้มีใครบ้างที่ได้จริงๆจาก แม้แต่พระราชามหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐขนาดนั้นพระองค์ยังทิ้งเกลื่อนไว้ตามโลกทิ้งมรดกตกทอดให้แก่ทายาทตระกูลของพระองค์ท่านจะกี่คนกี่คนก็รับทราบเรื่องเหล่านี้ไม่มีตระกูลไหนไม่มีใครที่จะหลีกลี่หนีพ้นธรรมชาติของพญามัจจุราชผู้เป็นใหญ่ เราทั้งหมดพิจารณาเรื่องเหล่านี้เราจะระงับความโลภและความโกรธลงได้บ้างถึงมันไม่หมดเป็นปริเจตประหารเราก็เห็นว่าเป็นเรื่องจริงคราวนี้เราจะเอาอยู่กับความเป็นจริง เราจะอยู่ความเป็นจริงไม่ตายให้มันตายสิ อย่างไรเสียมันก็ตายอยู่แล้วอย่างไรเสียเราไม่หลงเราไม่เป็นไปตามมันมันก็ต้อนเราสู่เข้ามุมอยู่แล้วมันจะต้อนเข้ามุมอับเพื่อจะหลงเราเรายังไม่รู้ตัวเราจะแพ้นอกเหรอ เรายังสำคัญผิดคิดว่าเราเป็นนั้นเป็นนั้นมีความลอยตัวลอยตัวลอยตัวเรามีความสำคัญว่าเป็นอะไรต่อไม่อะไรนะความเป็นของเราตัวความสำคัญของเราว่าเป็นแท้ที่จริงแล้วมันเหลวไหลเท่านั้นนะฟ้าน้ำเหลวไม่มีสัตว์มีจริงไม่มีความเป็นจริงมีแต่ความสำคัญคิดว่าเป็นคิดว่าเป็นนี้ นั่นแหละคือว่ามิจฉาทิฏฐิสำคัญผิดนะ ตรงข้ามกับสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิสมาทาเนพึงสำเนียกศึกษาพึงสมาทานเอาซึ่งสัมมาทิฏฐิ จะเกิดกี่ครั้งกี่คราวจะไปไหนเหนือใต้ออกตกขอให้มีสัมมาทิฏฐิเป็นสมบัติมหาสมบัติเราจะไม่ได้อาภัพเราจะไม่ตกระกำลำบากเราจะไม่หลงเราจะไม่งมงายมีแต่ความรู้ความรู้ยกจิตยกใจขึ้นสู่คลองของธรรมจิตใจที่มีอรรถมีธรรมเป็นความชุ่มเย็น นั่นหมายว่าเป็นการเดินทางหาธรรมหาธรรมสมบัติหาสมบัติอันยิ่งสมบัติอันยิ่งก็คืออะไรคือสติธรรมปัญญาธรรมวิมุตติธรรมเราสิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติค่า มากราคามากมายมหาศาลเทียบราคาไม่ได้เทียบราคาของโลกสัตว์โลกเขามีราคาเท่านั้นร้อยเท่านี้พันค่าราคามากราคากันไปซื้อหาแลกเปลี่ยนสิ่งนั้นสิ่งนั้นแต่ธรรมสมบัตินี้ไม่สามารถที่จะได้มาด้วยความ แสวงหาด้วยความไม่ถูกทางต้องได้มาทำความถูกทางคือการสดับตรับฟังศึกษาเล่าเรียนมาบำเพ็ญมาประพฤติปฏิบัติจนทางกลายเป็นความสำรอกออกซึ่งมลทินเหล่านี้นั่นแหละความจริงเกิดปรากฏชัดตามคติของความเป็นจริง พอความจริงปรากฏคราวนี้หน่อยอาถรรพ์ร่าเริงรื่นเริงในความเป็นอยู่ความเป็นอยู่เมื่อก่อนสโลโทโทว่าเกี่ยวของถูกกระทำทั่วนี้เห็นได้ชัดว่าไม่มีใครมากระทำมันได้นอกจากสติปัญญามาเป็นเครื่องต้านทาน นั่นเราถือว่าเอาความรู้ความหลงมาชำระชล้างกันเราอยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ก็คือความหลงกับความรู้ทำงานทำหน้าที่ห้ามหันกันใครจะชนะธรรมะย่อมชนะอธรรมเราอยู่ฝ่ายธรรมะไปเถอะเราจะชนะอธรรม ธรรมะจะพาไปสู่สุคติความเป็นจริงของโลกสวรรค์สวงสวรรค์อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ในที่ที่พระท่านพาไปท่านจะพาไปสู่สุคติโลกสวรรค์ไปสู่สัมปรายภพที่มีความอุดมสมบูรณ์ไม่โดยบกพร่องขาดตกบกพร่องอย่างทุกวันนี้ ทุกวันนี้เหี่ยว มีแต่ความเหี่ยวแห้งตรอมใจตรอมจิตตรอมใจอยู่เวลานี้เพราะอะไรเพราะไม่มีสมบัติอะไรต้อนรับสัตว์โลกสัตว์โลกเป็นไปตามยติยถากรรมของความเป็นจริง ไม่มีใครมาได้ไม่มีใครมาเสียเป็นโมฆะเหลวไหลเท่านั้นนะแต่เราปลงจิตปลงใจเรื่องอย่างนี้เราจะความโลภมีอยู่ก็ระงับลงความโกรธมีอยู่ก็ระงับลง เพราะเราพิจารณาเรื่องเหล่านี้เรื่องเหล่านี้เป็นชนวนเป็นเครื่องกั้นเป็นเกราะเพชรเกราะหินเกราะเพชรเกราะเหล็กเกราะ มาเกาะเกี่ยวเกาะกุมให้เรามีความอยู่รอดปลอดภัยปลอดจากภัยเป็นอันตรายทั้งหลายคืออะไรภัยคือความเกิดแก่เจ็บตายนี่เป็นเรื่องวัฏจักร ไม่มีใครจะไปยับยั้งเราแต่เอาความจริงมาปรากฏให้ปรากฏว่าความรู้นั่นแหละที่สุดของความจริงก็คือความรู้ความรู้รู้เท่าทันคนลวงคนมายาของสิ่งเหล่านี้เราก็อยู่แต่ความเป็นจริง นั่นแหละ ความสุข มันเกิดจากความระงับเสียซึ่งความคิดประเภทบ้าๆบอๆมันไม่มีพอไม่มีปั๊บก็กลายเป็นบรมสุขสุขมัน ไม่มีอะไรมาเคลือบแฝงเพราะอะไรเพราะขจัดปัดเป่าธุลีคือความโมหะจิตครอบงำใจของเราเราเหลือแต่ความสัตย์ความจริงเราเป็นความสุขความสุขจึงเป็นขั้นบรมสุขสุขล้วนๆไม่มีอะไรเข้าไปเจือปนก็คือความสุขจากการบำเพ็ญตนจนกระทั่งเข้าสู่ แต่ วิมุตติก็คือพ้นจากสมมุติโดยประการทั้งปวง นั่นละละพร
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้